ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ อันนี้นะคะเป็นวิดีโอเป็นคลิปนะคะที่สอนการทำ Infographic เรื่องความน่าจะเป็นโดยการใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint ซึ่งนักเรียน สามารถใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะคะที่นักเรียนถนัด ได้เลยนะคะในการตกแต่งงานในครั้งนี้ อันนี้เป็นไฟล์ที่ครูให้มานะคะ จะมีทั้งหมด 9 สไลด์ด้วยกันนะคะ ซึ่งครูตั้งมาแล้วเป็นขนาดกระดาษ A4 นะคะ ขนาด A4 อ่ะ ดูทั้ง 9 อันนี้เป็นข้อความที่จะอยู่ใน Infographic ของเรา นักเรียนสามารถเปลี่ยนสีฟอนต์ เปลี่ยนขนาดฟอนต์ หรือว่าเปลี่ยนฟอนต์เป็นรูปแบบที่น่ารักตามที่นักเรียนต้องการได้เลย คราวนี้นักเรียนจะตกแต่งยังไงให้สวยงาม โดยการใช้โปรแกรม PowerPoint เริ่มจากการทำพื้นหลังก่อน ตอนนี้พื้นหลังของเราเป็นสีขาวใช่ไหม เราไม่ได้ประทับใจอยากได้ พื้นหลังเป็นสีขาว เราอยากได้พื้นหลังเป็นการ์ตูน หรือว่าเป็นสี อะไรก็ได้นะคะ อ่ะ คลิกขวา นักเรียนเอาเมาส์วางไว้ที่พื้นหลังสีขาวๆอันนี้ คลิกขวา มันจะเกิดกล่องข้อความขึ้นมา นักเรียนกดจัดรูปแบบพื้นหลัง มันจะมีกล่องข้อความขึ้นตรงด้านขวามือ เป็นการจัดรูปแบบพื้นหลัง มี 1 2 3 4 5 แบบ ให้นักเรียนเลือกนะคะ อ่ะ แบบแรกเป็นสีทึบ เห็นถังสีตรงนี้ไหม นักเรียนกดถังสี มันจะขึ้นสีมาให้ อันนี้เป็นสีที่มีอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าเราไม่ประทับใจกับสีที่เขามีให้ เราสามารถ เพิ่มสีเพิ่มเติมก็ได้ นี่เป็นมาตรฐาน อันนี้หรือจะกำหนดเองก็ได้นะคะเลือก ถ้าเรา ได้สีที่ต้องการเล่นกดตกลง มันก็จะขึ้นสีมาให้ คราวนี้ ถ้าไม่อยากได้แบบสีทึบ อยากได้แบบไล่ระดับสี กดไป เขาตั้งมาให้เป็นพื้นฐานสีฟ้า นักเรียนก็ลองเลือกดูว่าอยากได้สีอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะ อยากให้มันไล่ระดับแบบไหน นี่เขามีแบบตัวอย่างให้ดู โอเค ถ้าอยากได้เป็นลวดลาย เป็นรูปภาพ ทำยังไง กดที่เติมรูปภาพหรือพื้นผิว มันก็จะขึ้นพื้นหลังเป็นสีมาให้ เป็นสีไม้ อันนี้เป็นสีที่ เขาให้มาอยู่แล้วนะคะ อ่ะ คราวนี้ ถ้าเติมเป็นลวดลาย ก็จะเป็นลวดลายแบบที่เขากำหนดให้เนี่ย เป็นจุด เป็นจุด จุดแบบไหน อยากได้สีอะไร เปลี่ยนสีตรงนี้ข้างล่าง ข้างหน้ากับข้างหลัง นี่คือสิ่งที่เขาให้มา ซ่อนกราฟิกพื้นหลัง ไม่ต้องคลิกมันนะคะ มันจะซ่อน อ่ะ คราวนี้แต่ครูไม่อยากได้เติมลวดลาย ครูอยากได้รูปภาพอย่างที่ครูหามา เมื่อกี้นี้ครูบอกแล้วว่าถ้าเรากดมันจะได้เป็นพื้นไม้แบบนี้ แต่ถ้าเราอยากได้รูปภาพแบบที่เรามีอยู่แล้วในเครื่องทำยังไง กด insert นักเรียนกดแทรกจากไฟล์ นะคะ อ่ะ มันก็จะขึ้น นักเรียนเลือกเลย อยู่ตรงไหน นักเรียนเซฟไว้ตรงไหน อย่างครูเซฟไว้ที่ดาวน์โหลด มันก็จะขึ้นที่ดาวน์โหลดให้ อ่ะ ครูเลือกก่อน นักเรียนพยายามเลือกพื้นหลังให้มันเป็น A4 นะ มันจะได้พอดีกับ กระดาษของเรา ถ้ามันไม่เป็น A4 มันอาจจะเบี้ยวก็ได้นะคะอ่ะครูเลือกเป็นวงกลมสีเขียวอันนี้ ได้แล้ว ถ้านักเรียนประทับใจกับพื้นหลังเฉยๆแบบนี้โล่งๆ ก็โอเค ไปทำหน้าต่อไปสไลด์ต่อไปได้เลย แต่ครูอยากแทรกรูปภาพ อยากเอารูปภาพมาตกแต่งให้มันดูสวยกว่านี้ทำยังไง มีวิธีทำกันได้2แบบ แบบแรกกดที่แทรกได้เลย แล้วก็เลือกรูปภาพ อ่ะ รูปภาพอันไหน รูปภาพจากอุปกรณ์นี้ก็คือภาพที่เซฟไว้แล้วในเครื่อง อันนี้ครูมีภาพที่เซฟไว้แล้วในเครื่องนะคะ เดี๋ยวครูจะแทรกให้ดู อ่ะครูต้องการอันนี้ ต้องการรูปนี้ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย เห็นไหม นักเรียนก็ย่อขยายให้มันดูเหมาะสม กับงานของนักเรียน อ่ะโอเค เลื่อนเลยครูโอเคกับตำแหน่งนี้แหละ หรือถ้าเราไม่อยากแทรกจากรูปที่มีอยู่ในคอม เราสามารถไป Copy จาก Google มา อ่ะครูไป Copy มาแล้วเรียบร้อย นักเรียนก็คลิกขวาเหมือนเดิม วาง นี่ แบบนี้ รูปเล็กไป กดชิปนะคะ กดชิปที่แป้นพิมพ์แล้วก็ไปที่นี่ มันจะพอดี อ่ะ มันเป็นพื้นหลังสีขาวไม่สวย อยากเอาพื้นหลังหายไป ทำยังไง ไปที่เอาพื้นหลังออก อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เลือก หรือนักเรียนพยายามเซฟรูปภาพที่มันไม่มีพื้นหลังสีขาวมาจากตั้งแต่แรกก็ได้ เหมือนรูปเป้ารูปเนี้ย เป้ากับลูกศรรูปเนี้ยนะคะ ที่ครูเซฟมาแบบพื้นหลังหายไปแล้ว อ่ะ วาง โอเค เรียบร้อย ตำแหน่งไหนก็ได้ พอยัง พอแล้ว ครูคิดว่ามันสวยในสายตาครูแล้ว อ่ะ โอเค ถ้าเสร็จแล้ว ทำหน้าต่อไป หน้าต่อไป เปลี่ยนฟอนต์ใหม่ ไม่ชอบฟอนต์ที่ให้มาเลย มันดูไม่น่ารัก ไม่น่าอ่าน ไม่สวยงาม ก็เลยคลิกเลย ในแผ่นเดียวอาจจะมีหลายฟอนต์ก็ได้นะ เลือกฟอนต์ที่มันเหมาะสมนะคะ อ่ะ อย่างครูอยากได้ฟอนต์เดียวกันทั้งหมด ครูก็เลือกฟอนต์ที่มีในเครื่อง หรือถ้าไม่มีฟอนต์นักเรียนไปดาวน์โหลดฟอนต์มาก็ได้นะคะ อ่ะ เลือกง่ายๆ เอาแบบต้นๆเลยนะ อันนี้ครูเลือกฟอนต์เรียบร้อย นักเรียนขยับมันลงมาหน่อยก็ได้ ให้มันดู balance กันใน1แผ่นนะคะ เปลี่ยนสีไม่อยากได้สีนี้ เปลี่ยนไปที่ตัว A ที่มีขีดข้างล่าง เอาสีเข้มๆนิดนึง มันเป็นหัวเรื่อง ครูสีน้ำเงินก็ได้สีน้ำเงิน อันนี้ถ้าอยากได้เพิ่มเปลี่ยน เอาเป็นสีฟ้านิดนึง อันนี้ถ้าสมมติว่ามันยังไม่เด่นพออยากใส่ขอบทำยังไง ไปที่รูปแบบ เลือกเส้นกรอบของข้อความ ใส่กรอบ อยากได้กรอบแบบ อันนี้เลือก โอเค เรียบร้อยแล้ว หรือว่านักเรียนยังไม่ต้องแต่งฟอนต์นักเรียนใส่พื้นหลังก่อน ดูซิว่าพื้นหลังมันเป็นแบบโทนไหน แล้วค่อยมาจัดการฟอนต์ทีหลังก็ได้นะคะ ครูเลือก insert หามา ครูอยากได้อันนี้ เห็นไหมว่ามันไม่พอดีใช่เปล่า นักเรียนก็ขยับมันลงมานิดนึงให้มันดูแบบพอดีกัน เอาขนาดฟอนต์ให้เล็กลง แล้วก็เลื่อนมันให้มันพอดี ให้มันดูสวยงาม เลื่อนลงมา โอเค มัน ถ้า เอ๊ะ อยากได้ฟอนต์เดียวกับ อยากได้สีฟอนต์สีเดียวกับพื้นหลังอันนี้ทำยังไง คลิกให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ไปที่ตัว A เหมือนเดิม เห็นไหมว่ามันมีหลอดดูดสี เราสามารถดูดสีนี้เลียนแบบของเดิมได้ของ ไปที่ตัว A เลือกหลอดดูดสี แล้วก็ดูดสีที่เราต้องการ พอดูดเสร็จแล้วมันจะขึ้นสีที่เราดูดตรงนี้ นี่สีล่าสุด เรากดสีล่าสุด เอ๊ะ มันยังไม่เห็นเลย ครูใส่กรอบมันไว้ใช่ไหม ถ้างั้นครูเอากรอบออก ครูไม่อยากได้กรอบ มา ได้แล้ว นักเรียนจะทำสวยกว่าครูก็ได้นะคะ โอเค อันนี้เลขหนึ่งมันยังไม่ balance ใช่ไหม นักเรียนก็ขยับมันเข้ามา ขยับกันเข้ามา อันนี้ขยับขึ้นไปหน่อยก็ได้ ให้มันพอดี ขยับมันเข้ามานิดนึง หรือตัวมันใหญ่ไป ทำยังไง ทำตัวให้เล็กลง ไปที่ไหน ไปที่ขนาด เห็นไหมคะ ขนาด เลือก เอา 24 ก็พอ โอเค มา ดูสวยแล้ว โอเค อยากใส่รูปภาพอีก อยากแทรกรูปภาพ ดู ในส่วนของข้อความ balance และสวยแล้ว อยากแทรกรูปภาพ เนี่ย ยังเหลือพื้นที่ว่างๆตรงนี้ หรือว่าถ้าเป็นแค่นี้เสร็จ สวยไหม ก็สวยเรียบๆนะคะ เอารูปภาพมาแทรกเหมือนเดิมเลย เหมือนเมื่อกี้นี้เลย คราวนี้ครูอยากได้เป็นการ์ตูนน่ารักน่ารัก การ์ตูนน่ารักน่ารัก ไปเซฟการ์ตูนมา เอาแบบที่เราชอบเลย เดี๋ยวครูไปเซฟก่อนนะแป๊บหนึ่ง เอาเป็นน้องหมี นักเรียนจะไม่เห็นหน้าจอที่ครูไปเซฟนะคะ นักเรียนจะเห็นหน้าจอเฉพาะ PowerPoint ที่ครูทำเท่านั้นนะ อ่ะ ครูเซฟมาแล้ว นี่ได้เป็นหมีมา หมีขาว หมีขาวมีพื้นหลัง เอาพื้นหลังหมีขาวออกไป ก็จะได้หมีตัวเดียวโดดๆแบบนี้ crop เอา อ่ะ crop อ่ะหมีขาวกำลังเรียนหนังสืออยู่ หนึ่งตัว วางตรงไหนดี เอาให้สวยๆ วางไว้มุมก็ได้ ตัวใหญ่นิดนึง โอเค ได้หมีมาแล้วหนึ่งตัว หาเพื่อนหมีมาใส่เพิ่มก็ได้นะ เอาแบบที่หนูคิดว่า เออ น่ารัก นักเรียนชอบหมีไหมครูจะพาผองเพื่อนหมีมาด้วยนะคะ มาทั้งสามหมี เอาพื้นหลังออก แต่เนี่ยเห็นป่ะพอบางอันมันก็จะไม่สวยแบบนี้ถูกไหม ถ้าเราเอาพื้นหลังออกแล้วมันไม่สวยเราก็หารูปใหม่ เดี๋ยวดูก่อนนะ เจอสามีแล้ว โอเค อ่ะ เอาพื้นหลังออกอย่างเงี้ย เห็นว่ามัน crop นิดนึง มันรูปใหญ่เกินไป แล้วก็ crop ให้เหลือพื้นที่น้อยๆ แต่ละคนมีเทคนิคการทำที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างครูถนัดใช้ PowerPoint ตกแต่งครูก็ใช้ PowerPoint ได้ นักเรียนอยากใช้แบบอื่นที่นักเรียนชอบก็ได้ เซฟเป็นไฟล์รูปภาพแล้วส่งให้ครูอ่ะ เรียบร้อย อันนี้ครูตกแต่งคิดว่าโอเคแล้วในสายตาครูพอละ ทำให้ครบทั้ง 9 อัน 9 สไลด์นี้เลยนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ